ไอไก่ไปไหนล่ะไอไก่ อ่าเฮ้ยนี่เอา เอาเวลามาดิมามา มาดิกูไม่เปิดเผาก็ได้มาดิ โดนไปดิอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไร วีสี่ปะล่ะนี่อย่าโดนดิ วีสี่ปะล่ะ อุ้ย วีสี่ปะล่ะ วีสี่ปะล่ะ ไปไหนอ่ะ นี่อ่ะ วีสี่ปะ ถามแค่นั้นแหละ สุ่มเทพตันงบเก้าบาทมาดูกันว่าคุ้มไหม สุ่มเลยได้แล้วมีผลจิ้งจอกบัตรแวมไพร์ดักคู่สมอเรือคุ้มมากและมีขายไก่ตันราคาถูกมี วี สี่ ทุกเผ่า มีทุกผลปีศาจที่คนฮิต รับกดเกมพาส รับกดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกมเพจร้านมีเครดิตแจกฟรีเข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลยโอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีชาวเบรุ่น Roblox โรตูด โรกูดกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox ไงเออทุกคนก็น่าจะเห็นปกคลิปแล้วว่าวันนี้เรามาทำอะไรอีกวันนี้เราก็จะมาล่าค่าหัวสำหรับพวกไก่นะครับผมตอนนี้ค่าหัวผมก็จากคลิปที่แล้วก็ประมาณ สองจุดห้า นะตอนนี้ขึ้นมา สองจุดเจ็ด อ่ะน้อง อ๋อโหดเกินนะ ไปเรามาสุ่มผลกันดีกว่าไม่เป็นการไม่รีรอผมอยากได้ผลแบบตึงๆฮะ เหลือกี่วิอ่ะน้อง เดี๋ยวอะไร เฮ้ยห้าศูนย์ศูนย์แล้วนะ ไม่สุ่มไม่ได้อ่ะ ทม วอส เราจะต้องรอวิเอ้ย มันว่าไอคนอุ้ย เอาเดสามสิบเอ็มเลยเหรอ เอาเดโปรเปล่าอุ้ยแค่ไรอ่ะ โอ้โหมาถึงก็เจอสามสิบ เอ็ม กับสิบเอ็ด เอ็ม เลยเหรอส่งผลก่อนเลย อะไรศูนย์ศูนย์อีกอะไปเดี๋ยวเรารีเซิร์ฟกันดีกว่าไปหาเซิร์ฟที่มันแบบว่า มีแบบพวกค่าหัวหลักสิบหน่อยเอ้ยหลักหน่วยอ่ะพวกนี้แม่งหลักสิบสู้ไม่ไหววะไป โอเคมาแล้วนะครับทุกคนเราก็ย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้เราสุ่มผลไม่ได้เรามาสุ่มผลแก้เบื่อกันก่อนละกันขอผล เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เอาดี เก็บก่อนเลยเฮ้ย เอาดีท้อง ผลทีเล็ก เฮ้ย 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 สวัสดีน้องชายเดี๋ยวหาว่าพี่แม่แบบว่าพี่จัดฉากหรือเปล่า พี่เร็วๆเลยเปิดเวลาให้ดูตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบเก้านะเฮ้ยจะเปิดทำไมวะ เราก็ตัดต่อได้นี่น้อง เดี๋ยวมาดูผลขายกันช่วงเวลานี้ เดี๋ยวเราจะรีบตัดต่อและลงคลิปเลยมาดูกันขออนุญาตรีลำหน่อยนะว่าจะดูว่ามันมีผลอะไรขายเอ้ยไม่มีผลอะไรขายเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนได้ผลทีเล็ก หรือหาว่าแบบ เฮ้ยเอาออกมาจากตัวหรือเปล่า ออกมาทำเหี้ยอะไรอ่ะกูจะออกมาทำเหี้ยอะไร ไปเราไปเริ่มหาไก่กันเลยดีกว่าโอ้ไก่ไก่ไม่อยู่อ่ะไก่ไม่อยู่เกาะเต่า เฮ้ยเหมือนว่าเราจะได้เสียง แถวนี้มีใครไหม เฮ้ยเจอละเจอละเจอหนึ่งลาย เจอหนึ่งลายไม่เปิด พี พี เหรอเอ้ยเปิดเปิด เอานี่ก่อนเลย เปิดพระเฮ้ยนะเข้าหัวอะไรอ่ะ เฮ้ยไก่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  ไก่เหรอไก่เหรอมาเด มาดิวัยรุ่นมาดิวัยรุ่น มาดิวัยรุ่น เฮ้ยมันก็ลุมเกิน ลุมเกินลุมไร ลุมไร ลุมไรลุมไร เฮ้ยเจ็บนะเจ็บนะอ่าเหี้ยนี่มึนไอ้เหี้ยนี่มึน เหี้ยนี่มึน ไอ้เหี้ยนี่มึนเฮ้ยไม่ตาย ตายโอ้โหไก่ เฮ้ยไอ้นี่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 ตึงนะไอ้นี่ตึงนะไอ้นี่มีแววที่อุ้ยกูโดนละ เฮ้ยลุมลุมลุม อ้าวลุมเฮ้ยมันไม่ได้ลุมนี่หว่าพวกเดียวกัน มาดิ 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 เฮ้ยมันว้ามันว้าหนี เจ็บนะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ บอกเลยว่าพี่ skill นี่ มันจะล็อกเรา จะล็อกเราเหรอ ไปไหนอะหนีอะ หนีเหรอ กูว่าแล้วมันจะล็อกเราวะฮ่าไม่ได้แอบพี่หรอกน้อง ไปไหนแล้ววะ อ้าวโดนดิโดนดิอย่างงี้ เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายหลบหลบอะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อะไรเข้าหัวไหล่อะหนุ่ม พี่ระดับ professional พี่ระดับ professional อุ้ยไปไหน ไปไหน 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 ไปไหนอะ ไปไหนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ อ๋อเจอละ ไปไหนล่ะเฮ้ยกดอะไรเนี่ย เฮ้ยกดไหลอะ เฮ้ยหนีอะน้อง เฮ้ยโดนว่ะ อ้าวอ้าว อ้าวจะตายเปิดเผาขออนุญาตเปิดเผาเลยละกันแม่งไล่ตามมันไม่ทัน มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน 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 จะหนีไปไหนอะ เฮ้ยทำไมค้างอ่ะเฮ้ยเซิร์ฟปิง หนีไปไหน หนีไปไหนล่ะน้องโอ้โหพี่โหดไหมน้อง เฮ้ยไอ้นี่สองสองสองหนึ่งเฮ้ยค่าโหดสิบเก้าล้านเหรอเอ้ยนี่ไง เก้าจุดเก้าโดนกูดิน้อง มาดิ ไม่ได้จัดฉากนะคนในเซิร์ฟนะเอาใหม่ได้นะนะ มีเผ่าสี่ทำแอคอะไรอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะน้อง ค่าหัวตั้งเยอะ ค่าหัวตั้งเยอะ กลัวอะไร มาดิเออ ใจเปล่าน้องค่าหัวพี่นิดเดียวเอง เผ่าสี่อะไรยังเพิ่งเทียอะไรเองน้องไม่กล้ากล้าออกมาไปออกมาอีกดิมามาไม่เปิดเผ่ามาดิ มาเลย ใช่นี่เปล่าวะเออเนี่ยแหละไอ้เหี้ยเนี่ยมาดิมึงออกมามึงออกมามา ออกมาดิมา หวั่นอะไรอ่ะ หวั่นอะไรอ่ะ นี่นี่ออกมาดิ ลองไปกด ดิกูได้หมด ลองไม่กดดิได้หมด มาดิ เอาดิไอ้เหี้ยนี่โดนนะ ไอ้เหี้ยนี่โดนนะกูบอกเลยแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยนี่โดน ไอ้เหี้ยนี่โดนโก เฮ้ยมึงจะหนีไปไหนอะเพื่อน หนีไปไหนอะเพื่อน เฮ้ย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 เมาส์เขาหลอน อ่ามึงหนีกูไม่พ้นหรอก หนีไม่พ้นหรอกน้องชายพี่อะสายล่าที่แท้จริง พี่อะสายล่าที่แท้จริง น้อง ใจเย็นน้องพี่ตามไม่ทัน พี่ตามไม่ทัน เฮ้ยไหวยังอ่ะ อ่ายังโดนอยู่นะ ยังโดนอยู่นะยังโดนอยู่นะ เอามาดีมาดี สวนปะล่ะ สวนปะล่ะ อ้าวอ้าวน้อง น้องน้องจะตายแล้วนะน้อง เฮ้ยเฮียแม่งจะหนีเฮ้ยแม่งจะหนีเฮ้ย เฮ้ยไอ้ไก่ ไอ้ไก่ไปไหน ไอ้ไก่ไปไหนล่ะไอ้ไก่ อ่าเฮ้ยเฮ้ยนี่เอาเอาปะล่ะมาดิมามา มาดิกูไม่เปิดเผาก็ได้มาดิ กูไม่เปิดเผาก็ได้มาดิ มาดิมา มาดิมามามาจะได้รู้เลยว่าใครโหดกว่ากัน เข้าโหดกันนี้ด้วยมาดิ อะไร อะไรเนี่ย เปิ๊บเปิ๊บเปิดได้เด้อเปิดได้เด้อ เด้ออะไรอะไร อะไร ทำอะไรมึง โดนไปดิอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไร ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะนี่อ่ะ พี สี่ปะล่ะ วี สี่ปะล่ะ วี สี่ปะล่ะควาย อย่าหนีนะ อย่าหนีนะอย่าหนีนะ วี สี่ปะล่ะนี่อย่าโดนดิ วี สี่ปะล่ะ อุ้ย วี สี่ปะล่ะ วี สี่ปะล่ะ ไปไหนอ่ะ นี่อ่ะ วี สี่ปะ ถามแค่นั้นแหละ เดี๋ยวทุกคนบอกพี่ตบไก่หรือเปล่า นี่อ่ะ นี่อ่ะเอาดิ ไหนอ่ะ โอ้โหออกออกดิดูดิน้อง โอ้โหพี่อัดคลิปไว้ป่าวะอัดคลิปไว้ว่ะ โอ้โหเดี๋ยวหาว่าพี่แบบ ไม่เลียว พี่จัดฉากหรือเปล่าจัดฉากก็ล่ะน้องกดออกอะ เดี๋ยวเจอพวกปั๊มข้าวหัววะ เฮ้ยไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันมีลุ้นอยู่นะเปิดเผาปะ มันไม่ได้เปิดมันไม่ได้เปิด โอไปดีเราย้ายเซิร์ฟไปดีกว่าทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ย้ายเซิร์ฟมาที่เรียบร้อยแล้วมาดูค่าหัวก่อนอู้ฝั่งมารีนเต็มเลย A B C โอ้โหดูฝั่งมารีนดิ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดโอ้โหแปดคนเนาะ เฮ้ยผลช็อป เดี๋ยวจะเก็บเลยโอ้เก็บไม่ได้ด้วย เฮ้ยชิบหายละฝั่งมารีนเต็มเลย แต่เซิร์ฟนี้ไม่มีใครน่า ไม่มีใครเล่นเลยวะ เฮ้ยเฮ้ย เออไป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  เดี๋ยวเราล่าได้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะ สำเร็จภารกิจละเอ้ยวันนี้เราล่าได้สามตัวเลยนะ ถือว่ากำไร ไปเซิร์ฟนี้ไม่มีเดี๋ยวไปแล้วเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่า โอเคมาแล้วทุกคนตอนนี้เราย้ายเซิร์ฟมาโอ้โหแบบไม่มีใครเข้าหัวเยอะๆเลยเหรอ อยากตบมาดิอ้าวถือว่ามึงยิงกีตาร์ใส่กูแล้วไม่มีทางหนีได้นะ อ้าวยี่นี่เปิด ไอ้ยี่นี่เปิดไอ้ยี่นี่เปิดเหรอ ไอ้ยี่นี่เปิดจะตายนะจะตายนะไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ว้าย ไปไหนอะ ไปไหน ไปไหน โอ้ ว้าได้เข้าหัวเฮ้ยไอ้ยี่นี่มา ขยะเฮ้ยเข้าหัวเราสองจุดแปดแล้วจังหวะนี้คุณลิ้นพันจัด เอาเด เอาเดเปิดปะไปเปิดประตู อ๋อ เอา เอาที่นี่เปิดนี่หว่าทำไมเมื่อกี้มันกดไม่ได้วะ เอา เฮ้ยเยี่ยผลพามาอีก ผลพามาอีกเอาปะ ตอนนี้ลวนตอนนี้ลวนใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับพี่ เราฆ่าไปทีตัว เอาไอ้นี่ก่อนเลยผลประตูรอให้ผลประตูออกมา เอาให้ผลประตูก่อน ตายผลประตูตาย เอามาดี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 เอากูปะ เฮ้ยเฮ้ยมันเอามันเอา เอาเปิดเผาดี วี สี่ มาดิให้มันลงมาเออให้มันลงมา ให้มันลงมาให้มันลงมาตายโอ้โหน้อง เดี๋ยวหามาร้องอีกพี่เปิดเผ่า วี สี่ ห้ามเปิดเหรอวะ ใครอยากทำเผ่า วี สี่ ก็ มาทำได้ที่ไลฟ์สดผมนะครับผม ไลฟ์ผมก็ประมาณไลฟ์ทุกวันนะยกเว้นวันอาทิตย์ ใครอยากมาดูไลฟ์ก็ เวลาสองโมงนะครับสองโมงเย็น ที่นี่ไม่เปิด โอ้เราเราได้แบบ ค่าหัวก็คุ้มแล้วว่ะ แค่นี้พอละ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เฮ้ยไอ้ที่นี่มันร้องอะไรอะ วี สี่ ร้อง ร้องจัด เราพิมพ์กับไอ้พวกไอ้หลังก่อนไอ้พวกหลังมันก็ต้องเจอแบบเนี้ย เฮ้ยกูพิมพ์อะไรอะกูพิมพ์ภาษาไทยเหรอ easy ไปดิ easy ไปดิกระจอกน้องห้ามเปิดเผ่าเหรอวะ เออมีกฎไหนห้ามเปิดไหม ไปคลิปนี้เราก็มีเพียงเท่านี้พอเดี๋ยวเราล่าเยอะเดี๋ยวก็หาว่าเราโกงอะไรต่ออะไร ไปละสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบอกเลยถ้าอยากให้ไล่ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เยอะกดไลค์เยอะเดี๋ยวเราจะมาล่าเลยเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย